คนสมัยเก่า
แต่กี้มีหลายองค์ติพ่อ แต่
มันมีอยู่สามองค์
สามองค์
แม่น
โอ้เขาไปแล้ว
เขาไปแล้ว
เสียไป
เสียไปองค์หนึ่ง
<laughs> เขาลักเอา
เขาบ่รักแล้วเขาจกเอาอยู่ในถุงเอาไปเพราะเพราะว่าบ่ไปนำเขาเขาได้จกเอาไป แต่ขี่รถไปฮอด กลางทางบ้านเขาฮอดบ้านนี่ล่ะ พารถล้มแต่ว่าคนบ่เป็นหยังรถนี่หมุนปานหยัง
อืม
จักมันจะป่งไปไสหาบ่เห็นมัน
แต่ว่าพระหาบ่เห็น
ค่ำพอดีแม่น มันค่ำพอดีหาบ่เห็น
อืม
แต่คนก็สิได้ไปแล้วปานนี้แต่ว่าได้ไปกับบ่เป็นตาเอาไว้ดอก
เสียดาย
เพิ่นดื้อ
ห่วย คนบ่เคยเลี้ยงมัน
แม่นดื้อ
รักษาบ่ได้เด้แนวมื้อ
ไผได้องค์นั้นไปดื้อ
แฮ่ง
เด็กน้อยนี่นอนบ่ได้ดอกเฮียน ลูกบักเลื่อนหมู่เดียวกันบ้านกูกันจันนี่ มันไปเล่นอยู่นำนี่ไปนอนอยู่เฮียนนำนี่นอนบ่ได้
อืม
หยอกกวนจนได้บอกเอาพุ่นล่ะ
อันทหารเอาไปปืนยิงบ่ออกเลยติ
แม่นบอกนั่นอ้วนองค์นั้นแม่นองค์องค์ที่เขาตัดเอานั่นล่ะเขาลูกว่าสิตัดปันกันน่ะ
เป็นเกศยาวๆ
เกศยาวองค์นั้น
อืม
ไปในตัดปันกัน
ตัดปันกัน
เออ
น้อยไปหาเฮ็ดเนาะ
มันมีอันเดียวเด้ มันมีอันเดียวเด้
บ่ บ่ขอขมาเขาบัดเจ้าของตายด้วย
แม่นอ่า บาดนี้คิดว่าถึงแต่ถ่ายรูป ร้านอยู่กุมภาวาร้านอิหยังก่อนฮะ ร้านถ่ายรูปไหม ก่อนอิหยังก่อนฮะ กิจกรนั่นน่ะ เจ้าของเพิ่นนี่ได้เก็บดอกไม้มาขันหามาเนาะ
อืมถ่ายบ่ติด
มาขมา อ่าถ่ายรูปบ่ติด
<laughs>
ถ่ายรูปเจ้าของนี่เจ้าของมันผู้พกนี่ สิไปถ่ายรูปคนสมัยตะกี้เนาะ ถ่ายจังได๋ก็บ่ติดเพิ่นเลยว่าเป็นหยังเพิ่นเลยออกเบิ่งโอ้เพิ่นก็เลยว่าแม่น เอาจั่งซี้ถ้าเพิ่นว่าไปเก็บดอกไม้มาแต่งขันหามาขอขมาเพิ่นขอคารวะเพิ่น
อืม
จังถ่ายติดเนาะ
ซ้ำของลุงเสือแล้ว
พอเพิ่นบวองค์นั้นบวชแล้ว
อืม
ได้ เอาไปแขวนไว้น้ำหัวไม้นอกบ้านนี่
อ่ายาม คือเบิ่งเด็กน้อยมื้อนี้ออกแม่เขาออกเด็กน้อยมื้อนี้เอาไปไว้ในกลเหล้าหั่นเด้ พระสันมาหยอกเพิ่นบ่ให้ก็ว่าอีแล้วก็อีแล้วก็อีหยอกมาหยอกแต่ว่าจะมาหยอกดูหลานเด้อว่าซั่น ไปแล้ว
คือว่ามีสององค์
องค์นึงอันมันหัวโล้นเสียองค์นั้น
เขาเขาลักเอาอ่ะ
เสียดายอยู่ ก็เขาญาติเอา บอกง่ายๆเสียดายอยู่
อืม
องค์นั้นองค์นั้นดื้อบ่บ่เป็นตาเอาดอก
บัว
พามีแต่ไปเที่ยวเด็กดื่นก็ไปองค์นั้น มันแล้วก็แข็งเด็กน้อย